สวัสดีครับ มารีวิวสวนครับ สวนปลูกพืชผักสวนครัว กะสิมีมักฮุ่งมักนาว หัวสังไค ข่าตะไคร้ครับ คุณยายเพิ่นให้เอามักแตงไปกินครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิลองเอาไปซิมเบิ่งครับ มักแตงไทยครับ เก็บสดๆเลยครับ
มัดมามันติดเป็นสวนงามๆก็มาใส่อีก
ล้างก่อนครับ
บ่มีหยังบ่ได้ใส่หยังเลย
สิมารีวิวมักแตงครับ เก็บจากสวนมาเมื่อกี้เนี่ยครับ หวานครับ จากซี่เลยครับ
เนี่ย มาถ่ายรูปไปให้บังหำเบิ่งแน่นี่
บ่ได้กินโดนแล้วครับมักแตง
ถ่ายรูปเด่นนี่ มึงหันมาถ่ายไปส่งให้เขาบังหำหัน
อืม
จุดกองไว้ล่ะ
หอม หวานครับ
กองกันไว้ล่ะ
หวานแบบหวานแบบเป็นธรรมชาตินะครับ บอกบ่ถึก อ่ามักแตงกับกำลังอ่อนพอดีเลยครับนี่ครับ กำลังพอดีกินครับ
อ้อยอาเจียนกุลีละบาด
เบิดแล้วครับเหลือซ้ำนี่ครับ ยังแซ่บอยู่ซ้ำอีกจังหน่อยครับ
เออ
ขอบคุณคุณยายครับ ให้ถ่ายสวนแล้วก็ให้กินหมักแตงพร้อมครับ นี่แหละครับ คุณยายเจ้าของสวนที่แท้จริงครับ ผมมาถ่ายสวนเพื่อนครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบสำนี้แล้วครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ อันนี้นี่มึงมาเห็นมึงหำยังเห็นเด้